สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำต้มซุปเปอร์ขาหมูกันครับ ต้มยังไงให้นุ่มหนุบหนับไม่เปื่อยเละ ส่วนผสมและอัตราส่วนอยู่ท้ายคลิป ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราจะมาเริ่มที่ทอดขาหมูกันก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ขาหมูเนี่ยครับเราจะนำไปทอดก่อน เพราะว่าเราจะต้องการให้มันหดตัวนะครับ หดตัวแล้วทีนี้เวลาเราไปต้มอ่ะจะได้ไม่เปื่อยเละนะครับ มันจะนุ่มหนึบนะครับ เราจะทอดด้วยไฟแรงๆนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ขาหมูลงไปเลยครับ ทีเดียวเลยครับ ใช้ไฟแรงนะครับ เร่งไฟแรงๆแล้วก็คอยคนมันอย่างเงี้ยครับ ดูสีหนังหมูไปด้วยนะครับ ให้มันพอออกเหลืองๆหน่อยๆครับ พอเราผัดมาจนหนังหมูเราประมาณนี้ครับ มีความตึงๆครับ เหลืองประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ตักไปพักไว้ก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานำหม้อที่เราจะใช้ต้มขาหมูนะครับ ขึ้นตั้งแล้วก็ใส่ขาหมูที่เราทอดไว้เลยครับ แล้วก็เติมน้ำครับ ให้ท่วมขาหมูครับ น้ำนี่ที่เราต้มไปแล้วก็ขาหมูยังไม่เปื่อยนะครับ ยังไม่สุกตามที่เราต้องการนะครับ เราก็เติมเรื่อยๆได้นะครับ ใส่แค่เกลือไปก่อนนะครับ ช่วงแรกครับ เกลือป่นครับ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับ ส่วนเครื่องปรุงทั้งหลายเราจะรอให้ขาหมูสุกก่อนนะครับ สุกแต่ยังไม่เปื่อยนะครับ เราค่อยเติมนะครับ จะได้ความหอมเรื่องสมุนไพรนะครับ ตอนนี้ก็เร่งไฟได้เลยครับ พอเดือดก็เราก็หรี่เป็นไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ปิดฝาตุ๋นไปจนสุกนะครับ หลังจากเราต้มขาหมูมาได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ขาหมูเราก็เริ่มสุกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปื่อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรของเรานะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมครับ เพิ่มซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งครับ ต้มต่อด้วยไฟอ่อนๆให้ขาหมูเราเปื่อยนุ่มตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเลยครับ หลังจากเราใส่สมุนไพรของเราแล้วเราก็ต้มต่อมานะครับ จนขาหมูเรา สุกเปื่อยได้ที่แล้วครับกำลังดีแล้วครับหนึบๆครับ ตามชอบเลยนะครับ เปื่อยประมาณไหนครับ ทีนี้เราจะไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ ให้เราตำหยาบๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะครับ พริกเราจะได้ไม่ดำนะครับ เทใส่ถ้วยเลยครับ ก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ก็เพิ่มน้ำมะนาวไปนิดหนึ่งครับ ต้มซุปเปอร์ขาหมูครับ เปื่อยนุ่มหนุบหนับครับ แซ่บจี๊ดเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีขาหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ พักให้สะเด็ดน้ำครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม มะนาว พริกขี้หนูสวนครับ ทั้งแดงทั้งเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา เกลือป่น ผงปรุงรส น้ำตาลทรายครับ